ครับ
อันโตหมูไปเอามาจากร้านลุงแก้วตัวใดอะพี่
มักตัวใด
มันหลิวบ่เนี่ยหลิวมันเป็นจังไดผมบ่รู้จักดอก
เร็วผมให้มันก็ขันแบบบ่มีกุกครับ
มันเป็นจังได เต้โอ้เขาเอิ้นหลิว
แม่น
อืม
มักตัวใดสีเอารถ
โอ้
คู่กลางตัวนี้
ตัวผู้ตัวพี่ นี่ตัวผู้บ่เบิ่งจังไดตัว
โดยมากก็มีแต่ตัวผู้เด้นกเขาหัวตัวนี้ลักษณะดีเล็กน้อย
เต้ เออเอาตัวดีๆนะพี่ ว่าจะเป็นหมู่มัน เอาตัวได้ก็ได้เอา เบิ่งบ่ออกดอก เลยตั้งแต่เดียวไว้
FC มาครับพี่น้องมื้อนี้ FC มานก จากที่ได้ของฟรีได้ที่ได้เสียตังค์ จอด FC ทางรังสิตมาเอานกเบิ่งในคลิปสั่น อยากได้นกไปเลี้ยง ที่แรกก็บ่ได้ถามว่าสิซื้อขายหรอกครับสิซื้อ
อืม
ให้ FC ไปเลี้ยงซื่อ บ่ได้ซื้อหรอก FC ว่า ผมว่าบ่ขายบ่ซื้อ มาเอาที่รถมาเอาอยู่บ้าน ให้ฟรีๆสองตัวสองตัว หลายคนนั้นก็ มีขางหัวหารอยู่แหละ นี่ตัวหนึ่งอันนี้
นี่
FC มาเอาครับแต่
แถม
อันนี้เห็นว่าท่านว่า ที่ซื้อว่าท่านว่า
เอออยากได้อยากได้ มักเนี่ย
อันนี้นี่พร้อมเลี้ยงเลยครับ
เออ
ครบชุด ตัวได้
สุด
ส่งหมอบมา
เนี่ยวันนี้เอาคำพูดนะไปอยู่นำ
ทำคุณ
นะ
ขันทุกเสาร์ทุกแรง
เสาแรกคูณคูณคูณเนี่ย โอ้กงงามนะกงงาม
ผมงามตัวนี้ผมซื้อมาองค์นี้ผมซื้อมาอีกเดือนนึงนี่
งามงามงาม กำลังพอดีเนาะ
อันว่าได้จะได้เปลี่ยนผาเอาไหม
บ่
ไปผาเข้ามา
อืม
นั่นก็ไปซื้อ ผมใส่ไปซื้อเหี่ยผมใส่
มันโอเคเลยทีนี้ใส่เลยเลย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณเขาสายคล้องนะครับเด้
ครับผม ครับผม
อ
FC
แถมตัวหนึ่ง
แถมให้ตัว
วันเดียวมาเอาตัวเดียวนี่ละ
มาถึงว่าตัวนี้
เด็ตัวนี้บัด
เห็นตัวนี้ก็เดี๋ยวไป
เออตัวนี้นะจะเอาตัวนี้บัด
ครับผม
เดี๋ยวสองตัวเอา ขอบคุณเดี๋ยวหลายขอบคุณเดี๋ยวหลาย ครับครับครับ
ครับผมเอาพี่น้องผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมผมนกกระเยสายของสวัสดีครับ
อ่า ครับครับ